สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมากราบขอพรเจ้าแม่สองนางนะครับ ที่จังหวัดมุกดาหาร สถานที่ตั้งนะครับของ ศาลเจ้าแม่สองนางนะครับ อยู่ที่ริมแม่น้ำโขงนะครับ ใกล้กับวัดศรีมงคลเหนือนะครับ ก่อนเข้าไปนะครับก็จะมีคาถาบูชาเจ้าแม่สองนางนะครับ ส่วนของที่นำมาบูชานะครับ ก็จะเป็นพวก พวงมาลัยนะครับ แล้วก็ของประดับตกแต่งกำไลสร้อยคอลูกชุดสวยงามนะครับ ก็จะมีเตาจุดประทัดนะครับ ข้าง ศาลเจ้าแม่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สำนักงานนะครับ ท่องเที่ยวนะครับน่าจะประมาณนะครับ นี่ก็จะเป็นเรือเรือจำลองนะครับ ของเจ้าแม่สองนางนะครับส่วน ข้างบนเรือนะครับ ก็จะมีพวก ของรูปปั้นนะครับ ดอกไม้ ที่เขาได้นำมา บูชานะครับเจ้าแม่สองนางนะครับ เป็นเรือเจ้าแม่สองนางนะครับ พี่น้องนะแบบจำลองนะ ส่วนด้านหน้านะครับก็จะเป็น แม่น้ำโขงนะครับผม ในฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะเป็นสปป.ลาวนะครับ เป็น เอ่อ เป็นสวรรณเขตนะครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณ ศาลเจ้าแม่สองนางนะครับ ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ